สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแจงวันนี้เราจะมาอยู่กับเกม League of Legends กันนะคะ มันเป็นโหมดพิเศษที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ปกติแล้วโหมดพิเศษอะมันจะเป็นรูนเอ่ออย่างอื่นใช่ไหม แต่นี่คือโหมดพิเศษอารมณ์เหมือนเราเล่นลีดเลย แต่เวอร์ชั่นที่แม่งมีเวก้าอยู่ตรงนี้นะคะ เวก้าแล้วก็พวกพวกของเขาอยู่ตรงนี้ เออ นะ ถามว่าน่าจะสนุกมากๆ สนุกแบบโคตรสนุกเลย อ่ะเพื่อนบอกว่าให้ไปกับเขาตามเพื่อนไป เฮ้ยทำไมอ๋อกูจะรู้อะทำไมมึง ใจมีคำหยาบโคตรเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคน ถ้าไม่ชอบก็ปิดคลิปไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าอยากดูก็ ก็ดูได้นะคะ อะไรแบบนี้แบนอยากนี่อยากรู้ว่าแบน skill ยังไงวะ เอาเพื่อนแล้วไม่ปิดทำไม ไม่ปิดทำไม เออ นะ nice one กับลิน นี่คืออื่น คนอื่นเขาว่าส่วนนี่ก็จะเดินเข้าลินนะคะ ทำไมคุณ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนที่เล่นได้ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่เพราะนี่เป็นโหมดพิเศษ เฮ้ยทำไมต้องเจอตัวเฮียนี้ด้วยกูเกลียดมึง โอ้ my god skill ส้นตีนแล้วเนี่ย เอ้ย พี่โอปิดไปแล้วจะทำร้ายผมเลย เอาแล้วสู้ยังไง skill นายโคตรโกงอ่ะ
Between our duties and our dreams. A rain of arrows!
นี่ฉันหลบได้ยังไง มาดิ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยแม่งอืมกูบ่ไหวแล้วโอ้ ฉันต้องหลบฟรีก็ไม่ได้ฟาร์มมัวแต่หลบอยู่เนี่ย โอ้มันเอ้ยอีเหี้ย อีเหี้ย กูว่ากูหนักแล้วมึงหนักกว่ากูอีก
Struggle no longer!
โอ้ my god อืม จะมีเวลาหลบอยู่นะ แต่ปัญหาคือเออ
Price
มันเริ่มใหญ่ขึ้นเปล่าวะ หรือกูคิดเอง
paid it in full.
อะ มันเริ่มใหญ่ขึ้นแน่ๆเลยวะไอ้ skill ยาวๆเมื่อกี้ โอ้ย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  นี่แหละถ้าเจอในลีดอย่างนี้นะกูว่ากูหัวร้อนอ่ะกูเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ
I am absolution.
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ๋อเห็นกันลุ้นจัง แต่เย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ้ยมันหายไปไหนวะ
My crown no longer weighs heavy. My heart, however.
เฮ้ยมันหกแล้วมันมันหนามากเลยตัวมันหนามาก เออ ทำไมถึงไม่สู้สักทีว่าดูเซิงอยู่ดูเซิง
My ready hand. I must lift the veil of grief she shrouds herself with.
โอ้ย แล้วมันจะมี skill เวก้ามาช่วยทีมฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งอะ ลูกกระจอกลูกกระจอก เฮ้ย หลบไม่ได้ แล้วก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยมาให้เล่นในทีม แมวแมวบอก แล้วมันจะฮิวตัวเอง ตามไม่ทันบูท
To those I help, redemption is never out of reach.
เฮ้ย จิ๋วนายวิ่งเร็วจังวะเฮ้ยวิ่งเร็วจังวะ อ๋อมันมีอะไรตามหลังอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
I follow the cries of the lost. In death, we can leave behind our regrets, our shame, and find peace.
แอดต้องอยู่กับเพื่อนว่ะ เอ อมัน ต้องเจอแบบว่า damage ไม่เอาเวทสู้ยากจริงสู้ยากจริง อันนี้คนเล่นมากกว่าสิบปีขึ้นไป เฮียยังบอกว่าสู้ยากเลย คุณพี่ทำให้ใครมาเล่นคะเนี่ยคุณพี่ เอ้ยปกติแล้วเขาใจนี่นะเปิดละ
And guide all who are lost.
แค่ skill มึงหนามากอะเหมือนมึงสิบหกแล้วอะเอ้ยสิบแปดแล้วเวลอะ ถอดเอา ถอดแล้วอืม ช่วยเอาชีวิตยากมาก
As a queen, I loved my people. I gave them everything.
มันไม่ยอมเข้าป้อมเลยบอทฉลาดอยู่นะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือล่อเข้าป้อมได้ โอ้ยเฮีย นี่ขนาดบอทนั่นเนี่ยไม่เคยหัวร้อนขนาดนี้มาก่อนเลยบอทอะ
When fear sets in, Kanmei must rise above.
ปล่อยสมอง พักสมอง นี่ไม่ต้องไป เหี้ยแม่งขี้โกงสัตว์
May your next journey be more peaceful.
โอ้ มึงคือต้องฆ่าไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยก่อน แล้วค่อยไปฆ่าไอ้ตรงพวกกระลูกกระจอก ไม่งั้นคือกูจะตายเรื่อยๆอย่างเงี้ย
Nothing in
โอ้จะโดนลักละลักล็อก เฮ้ยอะไรมา โอ้ย บักสัตว์เอ้ย
Remains loyal, even when I am not.
เฮ้ย คุยไม่กล้าไอ้เหี้ย กูเกลียดมึง กูจะเจอมึงเป็นบอสอีกเหรอ มันเจอตัวอะไรวะทำไมมันพูดไม่หยุดเลยวะ โอ้โหกูยังจะโดนมึงล็อกอีก ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ถ้าอยู่กับเพื่อนอะไปคนเดียวไม่ได้ดูดิ skill ใหญ่มาก เอ้ยกู ไม่เคยเจอกูอึ้ง
Fate is inevitable, then that was always meant to happen.
ผมไม่ตายรักไอ้เหี้ย
Dry.
นี่กูเหม็นรักนะเว้ยน้อง กูยังเกลียดรักเลย โอ้กูตาย ถ้ากูตายเพื่อนก็ตาย เหี้ยอะไรอะ อ๋อ เอ้ยไม่ไหวว่ะ แองมาแล้ว เพื่อนเพื่อนมันมาแล้ว อ้าว อะไรอะ intro เหรอ อีเหี้ยบักซัดบอสมา โอ้ my god กูไม่มีอันตี
Conmate and con become the other.
เฮ้ยเหมือนวงมันจะเข้ามาด้วยนะ อ้อต้องหลบด้วยไอ้เหี้ยหลบหลบหลบ ไอ้เหี้ยพี่ขอฮิวหน่อย โอ้ my god เอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮียอืมกูตายกูหลบเอ้ยอือเอามันมาแล้วมันมาแล้ววงล้อวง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 เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูตายตายไม่ได้กูเป็นเอ้ยแต่เราล็อก
Why do you fight me?
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนโอ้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 เราจะตายบ่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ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 กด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 อ้ากูจะตายอีกนิดเดียวเพื่อนเออเฮ้ยจะยังโดนอีกเหรอเออแค่นี้ก็เอากูเนาะเอ้ยบอสมาลูกกระจอกลูกกระจอก
Dreams, fears,
อีเหี้ยมึงตื่นมาช่วยกูก่อนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ย
Isn't fate that governs me?
กูต้องตีทั้งมึงกูจะเอ้ยกูเป็นคนเดียวแอสซีคนเดียวปะเนี่ยอ่ะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ตีลูกกระจอกก่อนอีฮือเรืออะคือคือมาอันติ The Fire the Hole ปาระเบิดไปแล้วอ๋อกูโดนอยู่พูดเดียวมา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 โอ้ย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 เยอะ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 ขี้โอ้ my god เอ้ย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 เดี๋ยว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 ไม่เอาไปออกของอ่ะมีเงินโอ้โหโอ้โห
Wilds in search of the lost.
โอ้โหแม่งจะจะจะเลือดเลือดจะหมดแล้วเลือดจะจบแล้วว้าได้อยู่ได้อยู่ได้ได้เราได้นี่มา แล้วก็จะไปโดนไปทำไมจะไปโดนทำไม อ่ะ ไม่ฉันทำอะไรของฉัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จะจบแล้วจะจบแล้ว เรามีแท้งที่ไม่ใช่แท้งอ่ะ เออกูเติมกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วค่ะเพื่อนๆเรามาแล้ว เรามาตอนจบเหรอ ไม่ต้องตีไอ้ไอ้ลูกไอ้นี่เปล่าวะกลมๆมีเห็ดทีโม่ด้วย ไม่เดินอืดๆวะ ถ้าเดินเร็วๆก็ไม่ได้เนาะ นี่มันบอสที่จริงๆบอสที่เป็นบอสเลยโอ้
This fate is a gentle one.
เห็นว่าตายสิบนี่คือไม่ต้องห่วงนะ กำหมัดอยู่ แต่ต้องเกิดอะ เฮ้ยอันนี้มันนานกว่าใครเพื่อนเลยวะ
Our path is revealed.
เออ ทำไมมันนานกว่าใครเพื่อนเลยวะอันนี้ เฮ้ยมันจะไอ้นี่แล้วมันจะไอ้นี่แล้ว มาอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้า ตีได้ตีได้ เออเออเยอะเยอะเยอะ ทำไมมีลูกตาด้วย ตีตีตี เอาแล้วจะหนีทำไม โอ้ชีต ต้องต้องหลบต้องหลบโอ้ยโอ้ยทำไมทำไมมาตามตัวอยู่คนเดียว
Judgment
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้อม เฮ้ยนายจะตีป้อมเราไม่ได้นะเราไม่ให้ตีนะเราอุตส่าห์ทนอดทนรอมาขนาดนี้ โอ้ย โอ้ย
My arrows never miss.
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตายเยอะ ไอ้กูเฮ้ย โอ้ไม่นะ
I am sorry.
I am sorry เออป้อมป้อมจะแตก <laughs> เอ้ยป้อมจะแตกอี
<laughs>
มาแล้ว ฉันมีก่อเกิดทำไมสีทองอยู่คนเดียว อ๋อ เพิ่งเกิด อ่ะก็อยู่หน้ามึงเลย อ๋อไม่ใช่ เอ้ย โอ้ โอ้
Spirits here.
หลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวค่อยตี ตีก็ได้ ได้อยู่ปะ เออ ตายแล้วในที่สุดเมกาก็ตายแล้ว โอ้ my god ขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณที่ใช้เวลาอันยาวนาน